ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผมกำความลับไว้เยอะ อดีตผู้พิพากษาฝากข้อความถึงอัจฉริยะ อย่ายุ่งกับผม ผมกำความลับไว้แยะเยอะ นายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษาฝากข้อความถึงอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์อย่ายุ่งกับผม ผมกำความลับไว้แยะเยอะ กลายเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่อง จากกรณีก่อนหน้านี้มีข่าวว่านายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษาที่ได้เข้ามาเป็นทนายความให้แม่แตงโม โดนเทไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว ล่าสุด อดีตผู้พิพากษาได้ออกมาโพสต์ถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ที่ตอบโต้กันไปมาอยู่ตลอด ระบุว่าผมขอบอกคุณอัจอย่ามายุ่งกับผม ผมกำความลับไว้แยะเยอะ ตอนนี้ผมรวบรวมหลักฐานไว้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า คดี ที่จะฟ้องคุณ ไม่เฉพาะที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร ที่โจทก์ฟ้องคดีคุณในเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ที่คุณใช้ชั้นเชิง เลื่อนคดีถึง สาม ครั้ง และคุณอัจไปเจอผมที่ห้องพิจารณาคดีที่ สาม แต่คุณอัจไม่กล้าเข้าไปในห้องพิจารณาคดี อย่าคุยว่าเก่งนะครับ วันนั้นมีคนมาคุยกับผม ให้ผมเป็นพวกเดียวกับคุณ มันคนละเวกัน คอยรับหมายศาลนะครับ คุณอัจกล้าฟ้องผมสักคดีไหมครับ โลกโซเชียลไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ